วันนี้จะมาพูดเรื่องกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนะคะ เคยสงสัยไหมคะว่ากายในกายคืออะไร ตอนปฏิบัติธรรมใหม่ๆเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าเออให้อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมนะ ก็กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ตอนนั้นนึกไม่ออกเลยค่ะว่าคืออะไรก็เอ๊ะกายในกายจะเป็นยังไงนะ สมองก็เริ่มคิดเลยค่ะ คราวนี้ก็คิดอวัยวะทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วน แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ กายในกายที่เป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานไม่ใช่มาจากการคิดนะคะ แต่มาจากการรับรู้ค่ะ รับรู้ก็คือรู้สึกนะคะ อันนี้จะยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลยนะคะ อย่างสมมุติว่ารถคันหนึ่งนะคะ คือร่างกายใช่ไหมคะ แล้ว ตัวจิตเป็นผู้ขับเป็นผู้รู้ ระหว่างที่ขับรถน่ะ รู้ รู้สึกถึงล้อที่กระทบ ถนน รู้สึกถึงเสียงแอร์ที่เป่า รู้สึกลมที่พัดออกมาทางช่องแอร์ รู้สึกถึงความกระทบกระเทือนที่ดังในจุดต่างๆของรถ เช่นมีอะไรอยู่ที่ตรง กล่องใส่ของมันก็จะมีเสียงดังนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือการรับรู้สิ่งเล็กสิ่งน้อยภายในรถ จิตซึ่งเป็นผู้ขับเป็นผู้เข้าไปรับรู้ พร้อมด้วยตัวสตินะคะ แล้วก็ระลึกรู้อยู่นะคะ ในเสียงใน ความกระเทือน สั่นสะเทือนของรถ อย่างรถขึ้นลูกคลื่นอ่ะตัวก็โยกใช่ไหมคะนั่นคือความสั่นสะเทือน เอ่อแล้วล้อสัมผัสเนี่ยชัดมาก อันนี้ก็คือว่า เราเปรียบว่ารถเป็นกาย การเข้าไปรับรู้ทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนของรถนะคะค่ะก็คือกายในกาย แต่คราวนี้เราไม่มองที่รถแล้วกลับมาที่ร่างกาย ร่างกายมีสติ มีจิตที่มีสติ ไประลึกรู้รูปก็คือรูปยี่สิบแปดที่อยู่ในกายนะคะ ระลึกความเคลื่อนไหวของตัว กล้ามเนื้อ ความขมวด ตึงแน่นนะคะ ความคลายของกล้ามเนื้อ ตึงแล้วคลาย ความร้อนเผาๆนะคะ ก็คือเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงนะคะ อันนี้ดูง่ายที่สุดที่อยู่ภายในร่างกายนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราจะ มันจะหมายถึงตัวโผฏฐพารมณ์ก็คือมาจากธาตุนะคะ ที่เป็นมหาภูตรูป แต่จะเพียงแค่สามธาตุเท่านั้นนะคะ ก็คือธาตุดิน ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุลมนะคะ ในส่วนของธาตุน้ำคืออาโปธาตุนี้ไม่สามารถรับรู้ด้วยกายที่เป็นตัวกายประสาททางผิวนะคะ แต่จะต้องรับรู้ด้วยความรู้สึกทางใจนะคะ กรณีของธาตุน้ำหรืออาโปธาตุ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหลือแค่เย็นร้อนนะคะ อ่อนแข็งแล้วก็หย่อนตึงนะคะ ซึ่งอันเนี้ย ก็คือสภาวะที่จิตเข้าไปรับรู้นะคะ รับรู้ความกระเพื่อมความสั่นสะเทือนอ่าพวกนี้ก็มาจากที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นะคะเสียงที่เกิดภายในร่างกายของเราเช่นเสียงวีดหรือเสียงลักษณะท้องร้องหรือเสียง หรือความรู้สึกที่ไปสัมผัสกดในกระเพาะ ที่หลั่งมานะคะนี่ก็คือการรับรู้รูปหมดเลยนะคะเนี่ยทำแบบนี้ค่ะเราก็จะพิจารณาถึงกายในกายได้ตลอดเวลาแต่ถ้าทำในสมาธิไม่ว่าจะนั่งหรือนอนคลื่นที่ที่เราอยู่นิ่งๆแบบนั้นเนี่ยการคิดนึกปรุงแต่งก็จะน้อยทำให้เราสัมผัสกับความรู้สึกของกายได้ละเอียดโดยเฉพาะในการนอนเพราะในการนอนเนี่ย มันเป็นความผ่อนคลายมันเป็นความสบายเวทนาที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเวทนาที่ที่ที่ไม่ใช่เวทนาหยาบนะคะอย่างนั่งเนี่ยยังเจอการปวดยอกที่เข่าใช่ไหมครับเจ็บขาเหน็บกินอะไรเงี้ยนั่นก็เป็นเวทนาหยาบ ทางกายใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมุติเรานอนเนี่ยมันก็จะเป็นความสบายเพราะฉะนั้นสบายมันจะเป็นลักษณะของเวทนาละเอียดละ จับความรู้สึกความเคลื่อนไหวความกระเพื่อมความสั่นสะเทือน ในร่างกายเนี่ยไปเรื่อยๆนั่นคือการพิจารณาก็คือเอาสติกำหนดพิจารณาซึ่งกายอยู่เนืองๆก็คือสภาวะของเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงแล้วก็ความสั่นสะเทือนความกระเพื่อมไหวอันนี้ก็คือการพิจารณากายในกายซึ่งก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานซึ่งอยู่ในมหาสติปัฏฐานสี่หรือจะอยู่ในอานาปานะข้อที่หนึ่งถึงสี่นะคะก็คือตัว กายลมนะคะ กายลมนี่ก็ถือว่า ลมหายใจก็ถือเป็นกายลมก็เป็นกายชนิดหนึ่งนะคะ ค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ